สวัสดีนะทุกคน วันนี้ทอมจะมาให้เพื่อนแกล้งทอม สะใจ แบบสะใจ เริ่มเลย เจ้าเสียมจัง รอไอไล เจ้าเสียมจัง รอไอไล ทอม วันนี้ทอมจะมาให้เพื่อนแกล้งทอมแบบสะใจเลย เริ่มเลย เจ้าเขมรจังรอไอไล เจ้าเขมรจังรอไอไล ทุกคนวันนี้ทอมจะลงคลิปเกี่ยวกับประเทศเขมร ด้วยการจุดจุดจุด เจ้าเขมรจังรอไอ เจ้าเขมรจังรอไอ ทอมวันนี้ทอมจะมาลงคลิปเกี่ยวกับเขมร เอาโทรศัพท์มาก่อนนะ เจ้าเสียมจังรอไอ เจ้าเสียมจังรอไอ วันนี้จะมาลงคลิปเกี่ยวกับเขมรกัน เดี๋ยวทอมไปเอาโทรศัพท์ก่อนนะแป๊บหนึ่ง เจ้าเขมรจังรอไอ เจ้าเขมรจังรอไอ คลิปจบแล้วนะ บ๊ายบาย